ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะขึ้นบทใหม่แล้วนะเป็นบทที่2หลักการนับเบื้องต้นนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนเรื่องแรกเลยก็คือ 2.1 หลักการบวกแล้วก็หลักการคูณเรื่องที่2 2.2 นะคะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด 2.3 นะคะก็คือการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมด 2.4 การเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลมและสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด 2.5 การจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดแล้วก็เรื่องสุดท้าย 2.6 ทฤษฎีบททวินามนะคะเดี๋ยว ต่อไปนะคะเราก็จะมาทบทวนก่อนเลยนะคะก่อนที่จะขึ้นหลักการบวกแล้วก็หลักการคูณ เดี๋ยวเรามาทบทวนกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับนะคะแผนภาพต้นไม้นะคะ ตัวอย่างที่1กำหนดให้ A เท่ากับเซตของ1 2 3 B เท่ากับเซตของ4 5 6จะมีคู่อันดับ AB โดยที่ A เป็นสมาชิกของ โดยที่ A เล็กเนี่ยเป็นสมาชิกของ A ใหญ่แล้วก็ B เป็นสมาชิกของ B ทั้งหมดมีกี่คู่มีอะไรบ้างนะคะ วิธีการทำอันดับแรก ถ้าบอกว่าเป็นคู่อันดับมันก็จะมีสมาชิกตัวหน้าแล้วก็สมาชิกตัวหลังใช่ไหมคะ สมาชิก ตัวหน้า แล้วก็สมาชิกตัวหลัง ไม่รู้มองออกไหมนะคะ สมาชิกตัวหน้ามีอะไรบ้างเขาบอกว่า เนี่ยคู่อันดับ A A คือตัวหน้าใช่ไหม A เป็นสมาชิกใน A A มีอะไรบ้างคะมี1 2แล้วก็3ทีนี้ คู่อันดับ B เป็นสมาชิกตัวหลัง B อยู่ในไหนคะ B อยู่ใน B B มีอะไรบ้าง4 5 6หมายความว่าถ้าสมาชิกตัวหน้าเป็นเลข1สมาชิกตัวหลังเป็นอะไรได้บ้างลูก เป็น ตัวแรกเป็น4ก็ได้เป็น5ก็ได้เป็น6ก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าสมาชิกตัวหน้าเป็นเลข2สมาชิกตัวหลังเป็นอะไรบ้างลูกก็สมาชิกตัวหลังก็คือตัว B นั่นแหละมันมีอะไรบ้างเราก็เขียนออกไปเป็นแผนภาพต้นไม้ ก็เป็น4 5 6ถ้าสมาชิกตัวหน้าเป็นเลข3ตัวหลังเป็นอะไรบ้างคะเป็น4 5 6ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถเขียนผลลัพธ์ ให้เขานะคะ ตัวนี้เป็นอะไรลูกคู่อันดับ1คู่กับ4 1คู่กับ5 1คู่กับ6ตัวนี้ก็เป็น2คู่กับ4 2คู่กับ5 2คู่กับ6ตัวนี้3คู่กับ4 3คู่กับ5 3คู่กับ6มี กี่คู่ใช่ไหมคะเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9คู่อะไรบ้างเราก็เขียนให้เขาเนี่ยคู่อันดับ1 4 1 5 1 6นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ